โรงเรียนบ้านปงแม่ลอบ สาขาขุนก๋อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลทาแม่ลอบ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน อยู่ห่างจากโรงเรียนหลักประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร เป็นทางขึ้นเขาประมาณ สี่ กิโลเมตร รองรับจำนวนนักเรียนจากหมู่บ้านขุนก๋องที่มีประมาณ สองร้อย หลังคาเรือน โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู สอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โดยการนำของผู้อำนวยการ นายสมัครชัยสมภาร และหัวหน้าสาขาขุนก๋อง นางสาววรัชยาสมศรี ประวัติความเป็นมา ด้วยโรงเรียนบ้านปงแม่ลอบ สาขาขุนก๋อง ตั้งอยู่บ้านขุนก๋อง หมู่ที่ หก ตำบลทาแม่ลอบ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในหุบเขาถิ่นทุรกันดาร ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมือง หมู่บ้านอยู่ห่างจากถนนใหญ่ หก กิโลเมตร ถนนเข้าหมู่บ้านเป็นทางลำลอง ต้องเดินด้วยทางเท้าเข้าสู่หมู่บ้าน ประชาชนที่ส่งเด็กเรียนหนังสือเป็นชนเขาเผ่ากะเหรี่ยงที่มีฐานะยากจนมาก เดิมหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีโรงเรียน เด็กในหมู่บ้านไม่ได้เรียนหนังสือ คณะกรรมการประถมศึกษาอำเภอแม่ทา ได้ให้ทางโรงเรียนบ้านปงแม่ลอบเข้าสำรวจจำนวนเด็ก และให้เปิดโรงเรียนในหมู่บ้านขุนก๋อง ชื่อว่า โรงเรียนบ้านปงแม่ลอบ สาขาบ้านขุนก๋อง เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยมีการบริหารของนายณรงค์มูลละ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านปงแม่ลอบ แต่ทางราชการไม่สามารถจัดสร้างอาคารถาวรขึ้นในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าได้ ทางโรงเรียนจึงได้จัดสร้างอาคารเรียนชั่วคราวหนึ่งหลัง ขนาดกว้าง สี่ เมตร ยาว สิบสี่ เมตร มีเด็กนักเรียน หกสิบสี่ คน ครูทำการสอน สอง คน อาคารเรียนจึงคับแคบไม่เพียงพอต่อจำนวนเด็กนักเรียน คณะครูและกรรมการศึกษาจึงได้ประชุมตกลงกันต่อเติมอาคารเรียนชั่วคราวออกไปอีกหนึ่งหลัง ขนาดกว้าง สี่ เมตร ยาว สิบสี่ เมตร พื้นเทคอนกรีต หลังคามุงด้วยสังกะสี เพื่อรองรับเด็กนักเรียนและขยายชั้นเรียนจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อให้เด็กนักเรียนชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงมีโอกาสได้รับการศึกษาภาคบังคับเหมือนกับชนพื้นราบทั่วไป โรงเรียนบ้านปงแม่ลอบ สาขาขุนก๋อง มุ่งสร้างให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะอาชีพ ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ตามปรัชญาโรงเรียนที่ว่า ปัญญาเป็นรัตนะแห่งนรชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้งาม ยิ้มสวย ช่วยเหลือผู้อื่น จากการร่วมมือกับชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การทุ่มเททั้งแรงใจแรงกายของบุคลากรในโรงเรียน การบริหารงานที่ปรากฏเป็นรูปธรรม ทำให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน สถาบันแห่งนี้มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป